ผมไม่เข้าใจอะพิมพ์ทำไมเขาต้องเรียกชีช้ำกะหล่ำปลีอะ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมไม่แบบชีช้ำมะเขือเทศ
พี่แทน
ฮะ
เอาแบตมือถือของเนยอยู่นี้นะ
เอ้ยพี่ไปเก็บไว้ไหนไม่รู้จำไม่ได้เอ้ยอย่าไปลืมละนี่ไปเดินเล่นมาเป็นไงสนุกปะ
พี่แทนไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยเอาแบตมือถือเนยมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ใจเย็นๆก่อนนี่มาช่วยกันทำกับข้าวนี่มาล้างผักกันนี่
เอาแบตมือถือของเนยมาเนยจะดูดวงของเนยเนยจะดูว่าเนยจะมีอุบัติเหตุหรือเปล่า
ใจเย็น
พี่แทนเอามาอยู่นี้นะ
ใจเย็นใจเย็น คิดดื่มน้ำดื่มท่าใจเย็นๆเชื่อพี่แล้วค่อยๆคุยกันไอ้แบตมือถือเอาเมื่อไหร่ก็ได้ดวงเนี่ยดู SMS อะวันหลังดูก็ได้มันเรื่องเล็ก
พี่แทนเอาแบตมือถือเนยมาอยู่นี้นะ
น้ำก่อน ไม่ดื่มน้ำเหรอครับ เอานี่ยังไง
แทนพ่อกันเถอะ
เอาไม่ดื่มก็ไม่ดื่ม
เอาแบตมือถือเนยมา
แบตมือถือไม่
แบตมือถือเนยอยู่ไหน
อย่าโอ้โหน้องเนยพี่อย่าพี่ชอบนะเนี่ยอย่านี่น้องเนยเดี๋ยวงานเข้าพี่งานเข้าพี่งาน
ได้แบตอยู่กับพี่
น้องเนย
อะไร
น้องเนยเป็นอะไรครับ
เนยเป็นอะไร
มันคิดแค่ไอ้ดวง SMS
เนยเป็นอะไรทำไมต้อง
เนยกำลังจะตาย
เนยจะตายได้ยังไงครับนี่มันแค่ SMS บอกดวงออกมาเองว่ามันนู่นนี่มันก็มั่วสุมไปเรื่อยครับ
เนยกำลังจะตายเหมือนเพื่อนเนย
มัน
เนยกำลังจะตายเหมือนส้ม
ใครคือส้มเนยแล้วทำไมเนยต้องตายแล้วทำไมส้มต้องตาย
ใจเย็นนะครับ
ส้มเป็นเพื่อนสนิทของเนย แล้ววันนั้นเนยไม่พาส้มออกจากบ้าน ทั้งที่ส้มบอกแล้วว่าส้มออกจากบ้านไม่ได้ ส้มจะเจออุบัติเหตุ เป็นเพราะเนย วันนั้นส้มต้องมารถฉันตายเพราะเนย ไม่ใช่เพราะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะเนยจะได้ไปอยู่เป็นเพื่อนส้ม ส้ม เนยกำลังจะไปอยู่เป็นเพื่อนส้มแล้วนะ เนยจะไปอยู่เป็นเพื่อนส้มแล้วนะ
เนยใจเย็นๆเนย
ส้มไม่ยอมเลยนะ ส้ม
โอ๊ยเนยเนยแทนเอายาดมมาเนยเป็นลม
อยู่นี่อยู่นี่มีมานี่คุณหลวงด้วยช่วยหน่อย
เนยเนยตื่นเนย
เฮ้ยพี่แทนว่านะ น้องเนยเนี่ยเขาไม่ได้งมงายเรื่องดวงเหมือนคนอื่นหรอกแต่พี่ว่าเขามีเรื่องเศร้าๆติดลึกอยู่ในเบื้องลึกแห่งจิตใจของเขาแบบเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ย
เป็นไม่ได้ เอาพี่พิมพ์ น้องเนยเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้นอนพักอยู่แต่สงสัยจะช็อกเพราะว่าตาไม่ปิดเลย
สงสัยน้องก็คงยังเชื่อว่ากำลังจะตายจริงๆอ่ะ
เราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วนะว่าดวงเนี่ยมันไม่ได้กำหนดชะตาชีวิตทุกอย่าง
นั่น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 แน่ ทำเป็นไม่เชื่อเรื่องดวงขึ้นมาแล้วตอนแรกใครไม่รู้เชื่อ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ไม่ลบหลู่เหมือนใครบางคนแล้วกันน่ะ
ไม่รู้แหละ ผมนะผมคิดว่านะเราจะต้องพิสูจน์ ไปหาต้นต่อของไอ้ SMS ดูดวงเนี่ยว่ามันมาจากที่ใด แล้วเราก็ไปบอกเขาว่าให้เขาเนี่ยใช้วิจารณญาณในการส่งหน่อย ไม่ใช่มาดูดวงคนว่าเป็นหรือตายหรือตายหรือโดนอุบัติเหตุอะไรแบบเนี้ยไม่งั้นเนี่ยเขาไม่คิดเลยว่าจะมีชีวิตคนอื่นที่เดือดร้อนอย่างเช่นน้องเนยที่อยู่ข้างล่างนี้
ถูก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 
ตะวัน
ครับ
นนท์
ครับ
งานเราเริ่มแล้วปฏิบัติการได้
ครับผม
แทน
กับผม
เดี๋ยวพิมพ์มานะไปดูเนยก่อน
ครับ ฝากดูด้วยนะพี่
ส้มเนี่ยค่ะ เป็นเพื่อนที่เนยรักมากที่สุดเลยนะ ถ้าเกิดตอนนี้ส้มยังอยู่นะ เราก็คบกันมา15 ปีแล้วแหละ
แล้วส้มเขานิสัยเป็นยังไงอะ
เขาเป็นคนที่เชื่อคนง่ายมาก
เหมือนเพื่อนพี่เลยอะพี่ก็มีเพื่อนอย่างนี้ ถ้าเพื่อนคนนี้ไม่อยู่พี่ก็คงเหงาหน้าดูเหมือนกัน
มันไม่ใช่แค่เหงาหรอกค่ะพี่ มันเหมือนเป็นตาบาปสำหรับเนยเลยนะคะ เพราะเนย ส้มถึงต้องตาย
เนยแค่เนยชวนส้มออกไปข้างนอกทำไมเนยคิดว่าเนยเป็นคนทำให้ส้มตายด้วยล่ะ
เนยไม่ได้ชวนส้มมาวันนั้น ส้มก็ไม่ต้องมาตายเพราะเนยหรอก
มันไม่เกี่ยวนะเนย
พี่ไม่ต้องมาปลอบเนยหรอกค่ะ เนยรู้ดีอยู่แก่ใจว่าใครผิด
เนยไม่ได้ผิดนะ ถ้าวันนั้น เป็นเนยที่ตาย แล้วส้มยังอยู่ เนยจะว่ายังไง
เนยคงจะรู้สึกดีกว่านี้เป็นร้อยล้านเท่าเลยนะคะ
แล้วเนยจะคิดว่าส้มทำให้เนยตายหรือเปล่า
ไม่มีทางหรอกค่ะ
ถ้าเนยเป็นส้ม เนยจะบอกส้มว่าอะไร
มันเป็นชีวิตเนยเองที่ต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
ส้มก็คงบอกกับเนยอย่างนั้นเหมือนกัน เนยว่าจริงไหม ถ้าตอนนี้ส้มยังอยู่ ส้มก็คงอยากจะเห็นเนยใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะพี่เชื่อว่าส้มก็ยังอยู่ตรงนี้ อยากให้เนยมีความสุข เนยมีความสุขเถอะนะ เนย ทานผลไม้ไหม
น้องเนยครับวันนี้พวกเราเนี่ยมีอะไรมาเซอร์ไพรส์น้องเนยหน่อยครับ เชิญนั่งครับมา น้องเนยมานั่งนี่ก่อน
เชิญเลยครับ
มา
เชิญครับผม
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคน
คุณเป็นใครอ่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่เขาจะต้องปิดบังใบหน้าเนี่ยเพื่อจรรยาบรรณและความปลอดภัยของนักโหราศาสตร์ทุกคนเชิญครับ
ผมเป็นพนักงานคีย์ข้อมูลของออันดวงแม่นโคตรครับ
คุณเป็นใครนะคะ
จริงหรือไม่ ที่คุณชอบส่งเรื่องการดูดวงเข้ามือถือของคุณเนยเป็นประจำ
จริงครับ
จริงหรือไม่ที่คุณส่งข้อความมั่วๆไปให้คุณเนย
ไม่จริงครับ ดวงผมไม่มั่วนะคุณ อาจารย์ออันน่ะแกดูดวงวันเกิดของแต่ละคนจริงๆแล้วเราก็เก็บไปเป็นฐานข้อมูล
ไม่ต้องสงสัยนะครับที่เขาต้องดัดเสียงเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง ใช่ไหม
จริงหรือไม่ก่อนที่จะส่งต้องเอาดวงของแต่ละคนมาดูก่อนแล้วถึงจะส่งดวงให้เขา
ไม่จริงครับ คือทางศูนย์เนี่ยมีชุดคำทำนายของคนที่เกิดในวันต่างๆ แล้วเราก็จะส่งไปทางคนที่สมัครรับ SMS ตามวันเกิด โดยระบบสุ่ม ตามแต่ละวัน
จริงหรือไม่ ที่มือถือนี้เป็นมือถือของคุณเนย จริงไม่จริงครับ
จริงจริงจริงค่ะ
จริงไม่จริงเลยเนี่ยบอกก็ดังไปเลยดีกว่า
จริงครับ แล้วจริงหรือไม่ ที่คุณส่งการทำนายดูดวงเนี่ยไปให้มือถือของคุณเนยแค่คนเดียวเท่านั้น
ไม่จริงครับ จะบ้าแล้วคุณผมก็ต้องส่งให้อีก300-400 คนสิแต่ผมรับรองเลยนะว่าอย่างน้อยอ่ะมันต้องมีสักคนหรือสองคนที่มันโดนจังๆแหละ
โอ้โหเล่นอย่างนี้ จริงหรือไม่ที่คุณหลอกลวงประชาชนกับไออาจารย์ออ่านอะไรเนี่ยกุขึ้นมาใช่ไหม
ไม่จริง
เฮ้ย
ผมบอกคุณแล้วไงว่าทางบริษัทมีการดูดวงจริงๆโดยออ่านจริงๆแต่มันเป็นแค่ดวงรวมๆของคนที่เกิดวันนี้ราศีนี้มันจะถูกหรือมันจะไม่ถูกมันยืนอยู่กับคน และปัจจัย เข้าใจไหม
ครับ อาจารย์เหนื่อยแล้วจริงหรือไม่
จริง
เอางี้ดีกว่า นนท์ส่งอาจารย์พวกเราลาอาจารย์เลยอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับครับครับอาจารย์
โชคดีครับอาจารย์
นาเดียเป็นอะไรลูก
หนูไม่เข้าใจ
นาเดียไม่ต้องเข้าใจนะลูกเพราะว่าเมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาแบบเหมือนมีปัญหาหน่อยนึกออกมาแบบเด็กมีปัญหา แต่ใจมันหายละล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 าย อะไรอย่างเงี้ยลูก
กับความรักฉันให้แล้วให้เลย และไม่เคยคิดทวง
ตกลงน้องเนยจะเอาไงต่อไปครับนี่ก็ใกล้กำหนดเวลาที่ต้องบินแล้วนี่ครับ
ให้เวลาน้องเขาหน่อยสิแทน
ที่จริงเนยนะคะก็อยากจะไปเรียนต่อเหมือนกันค่ะไม่งั้นเนยคงไม่คิดจะไปสอบชิงทุนหรอกนะแต่ก็พูดตามตรงนะคะว่าเมสเสจคำทำนายอะไรอย่างเงี้ยมันค้างคาอยู่ในใจก็ไม่รู้ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นการสุ่มส่งของตาแว่นนั่นก็เถอะ
ผมว่าอย่าไปเชื่อมันเลย
แต่เนยก็ยังอยากจะไปดูฤกษ์ก่อนเดินทาง
อ้าว
อ้าวทำไมอะคะ
ทำไมฮะ
มันเคยชินนะคะ
พี่แทนว่าการดูฤกษ์อะไรก็ให้มันสบายใจอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆเดี๋ยว
โอเค พิมพ์ก็ดูฤกษ์เหมือนกัน
โทษ
อะไร
ข้างซ้ายโล่งกว่าให้เหยียบข้างซ้ายออกก่อนออกจากบ้านไง
อ๋อ
ดูฤกษ์อะไร
อย่างนั้นนะโอเคไม่เป็นไร
ลอง ลองดู
ได้ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปลองใช้ดูแล้วกันนะคะ
ลองดู
นี่เอ้ยแต่รู้สึกว่าเดี๋ยว มันจะมีหนุ่มๆรอคุณอยู่คนหนึ่งหนุ่มแถวนู้นนะครับหน้าตาคล้ายๆผมไม่รู้เหมือนกันนะมด
ขอตัวนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย
น้องเนยครับ
คะ
พี่มีความลับจะบอกอ่ะ
จริงเหรออะไรอ่ะ
คือว่า จริงๆแล้ว พี่ก็ดูดวงเป็นเหมือนกันนะ
จริงเหรอ ไหน ดูดวงเนื้อคู่ให้หนูหน่อย
ได้ โอ้ยมือนิ่มนะเราเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นจ้ะเดี๋ยวนะเนื้อคู่ของน้องเนยนี่โอ้ ต้องเป็นคนขาว หน้าตาตี๋ๆหน่อย ไม่หล่อมากเท่าไหร่แต่ว่าน่ารัก เนื้อคู่ของน้องเนยในวันนี้
อ่ะฮะ
ใส่เสื้อสีเขียว
โอ้โห
ชื่อคล้ายๆคล้ายๆพระอาทิตย์
สั้นเหรอ
โอ้
เชื่อดีไหมเนี่ยฮะ
ไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่เชื่อตัวเองเนี่ยดีที่สุด เดี๋ยว เรามาทำพร้อมกันนะ
เอาสิ
1 2 3
ขอบใจนะ เนยสบายใจขึ้นเยอะเลยแหละ ส่วนเรื่องที่ไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ยเนยว่าก็ดีเหมือนกันนะ ชีวิตเนยเนี่ยก็มีแค่เนยคนเดียวเท่านั้นเองแหละที่จะเป็นคนกำหนดเองได้
เนยคิดได้อย่างนี้ก็ดีนะพี่ก็ดีใจจ้ะ แต่ว่าถ้าไปแล้วอ่ะ อย่าลืมกันนะอย่าลืมนะอย่าลืมเขานะตัวเองนะ
โห ตัวเองนั่นแหละจะลืมเขามากกว่า
ชีวิตของคนเราเราควรเป็นคนกำหนดทางเดินชีวิตด้วยตัวเราเองไม่ปล่อยให้ดวงมาเป็นตัวตัดสินชีวิตของเรา ไม่ว่าหนทางจะยาวไกลแค่ไหน เราก็ต้องมุ่งมั่นฟันฝ่าไปสู่จุดหมายให้ได้ด้วยตัวเราเอง หวังว่าเนยคงจะโชคดีเอ้ย คิดดีทำดีและได้ดีนะคะ
อีก2-3 วันพ่อบินตามไปนะลูกนะ
ค่ะพ่อหนูไม่กลัวแล้ว
เก่งเก่ง
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะพ่อก่อนเลยลูก
ลุ้นรับรถจักรยานยนต์สร้างสุขจำนวน 50 คัน เพียงเขียนเล่าเรื่องราวความจำเป็นในการมีรถจักรยานยนต์เพื่อสร้างสุขให้ตัวคุณหรือคนรอบข้าง แล้วส่งมาที่บริษัทไอเดียพาวเวอร์จำกัด 48/18 ซอยลาดพร้าว 15 ถนนลาดพร้าวแขวงจอมพล เขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 หมดเขตวันที่ 30 กันยายน 2553
เฮ้ย พี่แทน ไอ้ชาญ
คุณชาญไม่ควรแก้ปัญหาเลี้ยงลูกไม่เป็น โดยการเอาลูกของตัวเองมาฝากให้คนอื่นเลี้ยง เขาต้องฝึกด้วยการเลี้ยงเด็กให้ได้
ถูกต้อง นี่มันหนังสืออะไรครับ
นี่ก็คือหนังสือทฤษฎีการเลี้ยงลูกทั้งหมดที่จะต้องเรียนภายในวันนี้
ฮะ
นี่เมนูอะไรอ่ะ
ไข่เจียวสามสีนะครับพี่
ไข่เจียวสามสี
ครับ
พี่นึกว่าสเต็กเนื้อ
บางครั้งที่ฝนตก ชั่วโมงที่รถติด อาจมีเรื่องราวที่เธอหงุดหงิดหัวใจกับวันที่แสนเหนื่อย บางทีที่อยากรับบายเธอคิดถึง ใคร ประเดี๋ยวเจ้านายดุ เพื่อนรักเข้าใจผิด อารมณ์ที่เธอนั้นคิดว่าไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้เธอ ตรงนี้ยังมีฉันไงที่อยู่ข้างเธอ เพราะรู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉันให้แล้วให้เลยและไม่เคยคิดทวงกลับคืน ยังมีกันสุขทุกข์หรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้กับความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยเธอหมด รักฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว หัวใจไม่มีหมด รักฉันไม่จำกัด
ความสุขของคุณคือความสุขของเรา เย้